ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยองช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดคุยนะครับถึง วิธีการดูแลตัวผู้นะครับขณะฟักลูกหรือเลี้ยงลูกนะฮะ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องบ้านปลากัดระยองของเรา เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงนะฮะวิธีการดูแลพ่อปลานะครับ ว่ามีวิธีการดูแลที่ถูกต้องแบบไหนนะครับ เริ่มต้นนะครับสำหรับการจัดเตรียมเพาะปลานะครับทุกๆการเพาะปลาไม่ว่าจะเป็นปลากัดแฟนซีปลากัดป่าหรือปลากัดหม้อนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับสำหรับการเตรียมพ่อปลานะครับนั่นก็คือการนะขุนอาหารนะครับให้ พร้อมนะครับ ดูสุขภาพของปลานะครับของพ่อนะฮะให้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับโดยมีวิธีการสังเกตดังนี้นะครับพ่อปลาจะมีลักษณะคึกคะนองนะครับก่อวอร์ดดีนะครับไม่ซึมนะครับมีการ ตอบโต้ปฏิกิริยาเมื่อเห็นตัวเมียนะครับจะมีการเกี้ยวพาลักษณะนั้นนะครับ วิธีการที่จะทำให้ตัวผู้คึกนะครับนั่นก็คือ1นะครับเพื่อนเพื่อนควรเปลี่ยนน้ำนะครับและเติมน้ำหมักใบหูกวางลงไปนะครับ2นะครับขุนอาหารให้ปลามีสุขภาพดีนะครับขุนให้อิ่มนะครับขุนให้เหมาะสม ในส่วนของอาหารนะครับก็ให้ เหมาะสมกับ ลักษณะของปลานะครับ เพื่อนๆคนใดก็ตามนะครับที่ไม่ได้เลี้ยงปลาด้วย ไรแดงนะครับอาจจะเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดหรือนะครับอาหาร สำเร็จชนิดต่างๆนะครับก็ให้ด้วยความเหมาะสมนะครับ ผมแนะนำนะครับให้มือใหม่ทุกท่านนะครับให้อาหารพ่อปลา ทุกมื้อนะครับโดยนะครับ ถึงแม้เราจะนำปลาลงเพาะแล้วนะครับนำพ่อปลาไปเจอกับตัวเมียแล้วนะครับเราก็ยังคงให้อาหารอยู่นะครับ เราจะไม่งดอาหารนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราได้ไข่เป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เรานำตัวเมียออกได้เลยนะครับ ในขั้นตอนเอาตัวเมียออกนะครับก็ระมัดระวังพยายามอย่าไปรบกวนนะครับ ให้วอดแตกนะครับ หรือตัวผู้ตื่นตระหนกตกใจนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งของการกินไข่ได้นะครับ หลังจากที่เรานำตัวเมียออกไปแล้วนะครับ ตัวผู้ที่อยู่เฝ้าไข่นะครับ เราก็ควรให้อาหารนะครับ สาเหตุที่เราควรให้อาหารนะครับ คือนะครับปกติแล้วผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับ ในวันที่ตัวผู้เฝ้าไข่นะครับ ตัวผู้บางตัวนะครับ จะไม่กินอาหาร นะครับ ตัวผู้บางตัวจะไม่กินอาหารนะครับ เขาจะสร้างชั้นไขมันของเขาออกมานะครับ โดยเขาจะไม่กินอาหาร แต่นะครับผมแนะนำไว้อย่างนี้นะครับ ว่าควรให้อาหารเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวผู้หิวนะครับ เมื่อตัวผู้หิวนะครับ อาจจะกินไข่และกินลูกได้นะครับ ส่วนอาหารนะครับที่ห้ามนะครับ ห้ามเลยห้ามเด็ดขาดนะครับ ห้าม ให้พ่อปลาที่ขณะเลี้ยงลูกนะครับ นั่นก็คือลูกน้ำนะครับ ลูกน้ำลูกยุงต่างๆ ห้ามเลยนะครับ ไม่ให้เด็ดขาดนะครับ เอาละครับก็มาทำความเข้าใจกันประมาณนี้นะครับ คือนะครับการดูแลพ่อปลานะครับ ขณะเลี้ยงลูก เราดูแลโดยวิธีการให้อาหารทุกๆมื้อนะครับ วันละ1ครั้งนะครับ ส่วนอาหารที่ห้ามให้นะครับ นั่นก็คือลูกน้ำลูกยุงทุกชนิดห้ามนะครับ เอาละครับสำหรับวิธีการดูแลพ่อปลานะครับ ให้ เลี้ยงลูกดีนะครับ ไม่ไปรบกวนกับ ลูกปลาแรกเกิดนะครับ ก็มีวิธีการ คร่าวๆนะครับ ตามที่ผมเล่ามานะครับ ก็ มีทริคต่างๆ แนะนำกันเพียงเท่านี้ฮะเหมือนเดิมครับ ฝากเพื่อนๆมือใหม่ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ